ครับหลังนี้เห็นดินอยู่ครับนี่ นั่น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  โอ้โอ้เนี่ยตัวหนึ่งหรือสองตัวเหรอเนี่ยฮะ โอ้ตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบอยู่เอาเอา โอ้ โอ้ นี่ตัวงามครับตัวงาม เป็นดินดินอยู่มันมีอยู่ โอ้ว่ามันสิมีอยู่ติ โอ้มีกบ มีกบหน่อยอยู่ครับนี่ เออนี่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  โอ้มีหนึ่งตัวหนึ่งตัว เอา ใส่ไว้ใต้ทางน้ำ โอ้มีหอดปลาคอ มีหอดปลาคอหน่อย เอาอีกแล้วครับหลังนี่ หลังนี่มีเต็นอยู่ครับว่างันนั่นนั่นโอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ โอ้ย เยอะโต โอ้ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้กบหน่อยคือกันโอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับหาอยู่หากินถิ่นวาปีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ใส่แงบครับมื้อนี้ใส่แงบดักกบ <coughs> ครับ แงบดักกบ หรือลอบดักกบก็เอิ้นเนาะครับเนาะเนาะ มื้อนี้เอามาสิบเอ็ดหลังเนาะครับ เอามาลองเบิ่ง เป็นเริ่มต้นฤดูกาลแรก <laughs> เริ่มต้นใส่ที่แรกมันสิเป็นจังไหนเงี้ยที่ได้คือเงี้ยปลาเข็งน้อยครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสิไปใส่แล้วก็สิ มืออื่นเสาร์ยังสิมายามนะครับเนาะ เอา มาลุ้นกันมึงครับอ่ามันสิมีแต้มมีโตวะ อ่า เอา ก่อนสิติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเด้อ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน สิบ่พลาดจากคลิปดีๆของนั่นน้องให้ครับ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชม ที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่สุดเลยครับ <coughs> เอา เงี้ยครับเงี้ยเดี๋ยวเอาเงี้ยอีกมึง เงี้ยปลาเข็งหน่อย อืมนี่ครับ ปลาเข็งหน่อยเอาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิใส่เงี้ยสักกันจังสิลงไปใส่แล้วครับนะ อ่าเงี้ยใส่ให้เรียบร้อยจังจังสิ จังสิไปใส่เงียบเงี้ยใส่เงียบสักกันเอาสิใส่อยู่สองหม่องใส่หม่องนี้แล้วก็สิลงไปไตอีกหม่องนึงครับเอา เอาครับพี่น้องครับ ใส่เงี้ย ปลาเข็งให้เรียบร้อยเลยครับเด้อ จังสิเอาลงไป ละสาม ใส่ละสามตัว สามสี่ตัวก่อนเอา ใส่แล้วๆจังเสีย จังเสียวลงไปใส่ ใส่ปลาเข็งใส่เงี้ยให้เรียบร้อยก่อน จังเสียวลงไปใส่ อ่าหม่องใส่ครับ สามตัวสี่ตัวกัน สี่ตัวกัน เอา ไปยางละสี่ตัวก็พอแล้วครับ ปลาเข็งมันตัวใหญ่อยู่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจังที่เอาลงไปครับเอา ไป มองนี้เราจะไปใส่ข้างล่าง จัง เอาใส่หนีเลยให้มันเร็วก่อนครับ จะหาหลังก่อนนี่ หาหรือหกหรือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกจังสิเหมือนบ่เหมือนหรอกครับเอา เอาหลังแรกสิใส่นี่แหละครับ หลังแรกแหกหมัน เอา เนี่ย มีมีคนมาใส่ตะกอนเหรอครับเนี่ย เดี๋ยว ใส่ไว้หมองเก้าเขานี่ก็ถือเก้าละ นะครับเอา อืม อืม ใส่ง่ายๆครับ อ๋อ อ๋อ เนี่ย โอ้ยมาจะตั้งไหน นี่ครับ อ่าเนี่ย เอาเดี๋ยวหา ไม้มาโพกไปจักน้อยครับ หาไม้มาโปะไว้จักน้อยใบไม้ ฮะ เนี่ยเรียบร้อยครับ หลังที่หนึ่ง ครับหลังที่สอง หลังที่สองก็ มองนี่เขา เขาก็ใส่แล้วคือกันเอา เนาะ ไม่ได้มองเก้าเขาเนี่ยนะโอ้ มา ใส่คนละมือหรอกครับ อ่ากัดกบมาหากินก็ดิถืออยู่ที่ <laughs> ฮะ อืม เนี่ย ใส่ไว้นี่วะ นี่ปัก ไว้กัน ไปเวนดีครับหาแนวปลูกจังน้อยกันครับวันนี้ หา ใบไม้ปลูกจังน้อย พอเป็นพิธี ถึงสิเมิน เอานี่แหละครับ เรียบร้อยหลังที่สอง ครับพี่น้องครับเวลาหกโมงกว่าๆครับ อ่าหกโมงกว่าๆมายามแงบ หรือลอบดักกบละครับ ตุ่มดักกบก็เอินลอบดักกบก็เอินอีแงบก็เอินครับ เอา มาใส่ไว้สานี่สามหลังครับนี่ อ่าใส่เยอะสร้างบุญอีกสามหลัง เราก็ใส่ไว้พูนอีกห้าหลังครับทาง ใส่ลางลงไปพุ่นเอา เอามาลุ้นน้ำกันครับสิมีแต้มมีโตบ่ อ่าปีนี้หัวจะเริ่มใส่เนี่ยแหละครับเอา เอามีแต้มมีโตสิท้ายเบิ้งครับ อ่า ครับมาเมืองหลังแรกนะครับ คือมิดซีรีส์ <laughs> โอ้ขันบ่ติงที่บ่ถือหรอกครับเนี่ย ดูสิ นั่นบ่ถืออีหลี บ่มีแนวถือ อ่า แสดงว่าเขาใส่ ไปกินหมดก้อนหรอพ่อ เขามาใส่แต่ก้อนหรอครับ <laughs> เอา เอาสิเก็บเลยนะครับเด้อเอา อย่างนี้มีแต่มีตัวฝุ่นหลังสองกับซื่อๆอยู่ครับบ่ บ่เห็นติ่งเอา ติ่งหมดติ่งเอา เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวไปเมืองหลังที่สองครับ ที่สองกับบติงคือกัน บติงบเต้นแสดงว่า บ่ถือ โอ้ หลังที่สอง เฮ็ดซีรีส์คือกันครับ เนาะ นั่นบ่ถือ <laughs> บ่ถือ เก็บกับเก็บบ่ถือหรอ มาเบิ่งหลังนี่ครับ ใส่แบบไม้เลยครับเนี่ย ใส่แบบบ่มี ใส่ในน้ำเลยเอาเอาคือติดเต้นอยู่ มีเต้นมีเต้น โอ้มีกบหน่อยอยู่ครับนี่นี่นี่หนึ่งตัว โอ้นั่นนั่นนั่นเอา ถืออยู่ครับ <laughs> เออ มีอยู่หนึ่งตัวอยู่นี่นี่นี่ โอ้กบหน่อย นี่ครับ <laughs> เต็มแนวแนวแนวอยู่เนี่ยเอา เออเอาแต้มแรกมันคือตัวหน่อยแต่เนาะฮะนี่เนาะ เอานี่ครับเออเอา โอ้เอา ได้แล้วได้แล้วแต้มแรกเอา เก็บครับเก็บ เอาอีกแล้วครับหลังนี่ หลังนี่มีเต็นอยู่ครับว่างันนั่นนั่นโอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ โอ้ย เยอะโต โอ้ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้กบหน่อยคือกันโอ้ โอ้ มีตัวหนึ่งซ้ำกันนะที่นี่ <laughs> มีหนึ่งตัวเหมือนกันครับนี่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 เอา เอาเก็บครับเก็บ โอ้อีปู กามโค้งไงเดี๋ยวได้เก็บโอ้อีปูกันครับเนี่ย กระปู เนี่ย กามโค้งครับเอา เก็บไปอ้อมใส่กันกับกบ <laughs> เอาได้สองตัวแล้วครับเนี่ยเอา เก็บ พี่น้องเอ้ยแนวอยากให้ถือกับว่าถือ <laughs> อ่ามาถือแนวว่าอยากให้ถือ เออใส่แงบดักกบครับ แต่ว่าถืออ่าปลาไหลมีเกล็ดครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวเอาออกกัน เดี๋ยวออกง่ายแหวะเนี่ย โอ้ ไปหมดเลย เอา โอ้ ใส่กบด้วยบ่มันใส่งู <laughs> เอา เก็บเลยครับเนี่ยโอ้ เอาเก็บครับเก็บ บรรยากาศทงไห้ทงหน้าครับ ยามมื้อเช้าหกโมงกว่าๆอ่า อ่ามาใส่แงบอันนึงไว้นี่นะครับ เนี่ย เป็นเป็นดินดินอยู่มันมีอยู่ โอ้ว่ามันสิมีอยู่ติ โอ้มีกบ มีกบน้อยอยู่ครับนี่ เออนี่นี่นี่ โอ้มีหนึ่งตัวหนึ่งตัว เอา ใส่ไว้ใต้ทางน้ำ โอ้มีหอดปลาคอ <laughs> มีหอดปลาคอหน่อย เออคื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 อนี่ มีกบหนึ่งตัวปลาช่อนหนึ่งตัวเอา โอ้ คืออยู่คืออยู่เอา เด็กกบพร้อมเด็กปลาพร้อมครับนี่ <laughs> เออเอา เอา ไปยามต่ออีก ครับ <coughs> อ่าเก็บครับเก็บครับหลังนี่เห็นดินอยู่ครับนี่ นั่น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  โอ้โอ้เนี่ยตัวหนึ่งหรือสองตัวละเนี่ย ฮะ โอ้ตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบอยู่เอาเอา โอ้ โอ้ นี่ตัวงามครับตัวงาม โอ้ นี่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  โอ้ตัวงามครับตัวงามห่วย <laughs> เอา อ่า เอา โอ้เนี่ย ขนาดฝนตกนะครับ ฝนตกจนว่าน้ำที่ท่วมเงียบเอายังถืออยู่ เอา เก็บเลยครับเก็บเลย